สวัสดีค่ะ หนูชื่อมีนนะคะ หลายคนเนาะอาจจะเคยดูคลิปมีนเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ซึ่งมีนก็ได้มารีวิวการเจาะแก้มแฟชั่นที่มีนเคยทำ ที่มีนเคยทำณตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นก็เป็นนักศึกษา อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งประมาณปีสองถึงปีสามนี่แหละค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นใน มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนาะ แล้วก็มีนก็ได้ได้ไปเจาะแก้มแฟชั่นที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นห้าง ซึ่งเป็นห้างในจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นการใส่จิวเข้าไปสองข้าง เหมือนใส่ต่างหู แต่ว่าเอาไว้ที่แก้ม <laughs> งงไหมคะ เป็นเหมือนใส่ต่างหูแหละ แต่ว่าก็เอามาไว้ที่แก้มเนาะ ต่อจากนี้นะคะก็คือจะเป็น เป็นอย่างไร อืม ช่วงแรกๆที่มินเจาะมา สองสาม วันเนี่ย แก้มก็จะบวมตุ๋ยนิดนึงนะคะ คนก็ถามว่าเออไปโดนอะไรมานู่นนี่นั่นแปลกใจ ก็มีอาการปวดแล้วก็กินยาแก้ปวดไปเนาะ ส่วนการดูแลของมินเนี่ยที่มินทำมาก็คือ ที่มีนเจาะมาก็คือมีนจะถอดจิวมาล้างทุกวัน แล้วก็ล้างแผลทุกวัน รักษาความสะอาดให้ดีนะคะ ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยมันจะเป็นแผลผุพอง แผลเป็นหนอง ทำให้เกิดอันตรายได้ ทำให้หัวจิวจม ต้องไปหาหมอหาแพทย์ที่ต้องผ่าเอาจิวออก อันนี้ก็คืออันตรายมีส่วน ถ้าใครรักษาไม่ได้เนี่ยก็คือไม่ควรทำหรือว่าไม่มีความแบบ ไม่มีความใส่ใจดูแลนะคะ ก็คือไม่ควรทำดีกว่านะคะ ส่วน ผลลัพธ์ที่มินได้หลังจากที่มินเจาะหรือว่าถอดจิวมาแล้ว สาม ปีเนี่ยก็ยังอยู่ชัดเจนเนาะ นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่มินได้ก็คือรักยิ้มสองข้างแบบมินมินก็รู้สึกมินก็รู้สึกถูกใจเนาะ เห็นไหมคะ จะเห็นเวลาที่มินยิ้มหรือเวลาที่มินพูดหรือหัวเราะเท่านั้น แต่เวลาที่มินไม่ค่อยแสดงสีหน้าเนี่ยก็จะไม่เห็นว่ามินมีรักยิ้มอยู่ ซึ่งมันเป็นรักยิ้มที่มาจากการเจาะนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามินทำมา ว่ามินเจาะมาอาจจะเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติ แต่บางคนก็สังเกตก็ทักว่าเออเป็นรอยอะไรเป็นจุดๆเหมือนทำรักยิ้มมาหรอ แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่เนาะ นี่นะคะ และที่และสิ่งสุดท้ายที่มินอยากฝากไว้ก็คือ หากใครอยากเจาะแก้มหรืออะไรเนี่ย หรือเจาะแก้มหรือทำเจาะแก้มแฟชั่นเนี่ย มีแนะนำให้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ หาร้านที่สะอาดไว้ใจได้เชื่อถือได้ แล้วก็มีเวลาในการรักษาแผล ศึกษาหาความรู้ให้รอบคอบก่อนทำ ศึกษาผลกระทบผลที่ตามมาภายหลังให้ดีๆ ให้ละเอียดรอบคอบ ก่อนตัดสินจะทำจะได้ไม่เสียใจนะคะ และที่สำคัญก็คือหาร้านที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้เท่านั้นนะ สุดท้ายนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย